นำแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยสีฟ้าครับเดี๋ยวด้วยสีม่วงนะฮะ กลับขึ้นมาสู่ไม้ต่อที่สองครับ
โอ้สีม่วงนำแล้วสีม่วงนำแล้ว
เอาละครับไม้ต่อไปไม้ที่สองครับ
ปกติสีม่วงจะชนะอยู่แล้วแต่ว่าแพ้ไง
ลงแล้วฮะ
สีม่วงมาแล้ว
สีฟ้าสู้
สีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้ว
โอ้สีม่วงตอนนี้มาแล้วฮะมาแล้ว ไม้ที่สามกำลังผ่านไปของสีม่วงตามด้วยสีส้มตามด้วยสีชมพู
ม่วงไปแล้วม่วงไปแล้ว
และตามด้วยสีฟ้าครับ
ม่วงม่วง
ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายนะฮะไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายนำด้วยสี ม่วงไปแล้วฮะ ตามด้วยสีส้ม ตามด้วยสีชมพู
ม่วงยังไงก็ม่วงชนะแล้ว
และตามด้วยสีฟ้าครับเอาละฮะเส้นชัยมาแล้วฮะ
ม่วงม่วงม่วง
เส้นชัยมาแล้วครับ สีไหนโดนครับเส้นชัยก่อนเอาให้จบเกมลูกเอาให้จบเกม
เอาให้จบเลย เอาเร็ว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  สีชมพูสีชมพูไปชนะสองแล้ว
เอาให้จบเกมเอาให้จบเกม
มาดูการแข่งขันของ โรงเรียนนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ลูกสาวแข่ง กีฬานะคะทุก มีการแข่งกีฬาภายในโรงเรียนนะคะทุกคนค่ะสาวเดือนก็มาหับน้องฟ้านำนะคะทุกคนนะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องชมบรรยากาศนะคะทุกคนค่ะนะ
โดยสองรายการนะครับในภาคเช้านี้นะครับก่อนจะถึงรายการสุดท้ายนะครับของ4 คูณ 4 คูณ 50 เมตรคุณครูนะครับ
คุณครู standby ไว้นะฮะอีกประมาณ2รายการนะครับ
เห็นสีชมพูแล้วครับเมื่อกี้นักกีฬาชายท่านหนึ่งนะครับ โอ้นู่นไงครับอยู่หน้ารถถังพอดีเลย
นักกีฬาวิ่งนะครับ
มีหลายสีนะคะทุกคนค่ะสีม่วงสีส้มสีชมพูนะคะสีฟ้านะคะทุกคนค่ะ นะคะ
นักกีฬาลงได้เลยครับลงลูกเลยครับ
เสื้อกีฬาสวยมากเลยนะคะทุกคนค่ะ
นักกีฬาลงลูกได้เลยขอโทษ
แต่ละสีเสื้อกีฬาสวยมากนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศ ภายในโรงเรียนนะคะทุกคนค่ะนะ
ธงอยู่ไหนครับธง รายการที่ 25 วิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตร
เดี๋ยวสาวเดือนรอนะคะรอ
ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ชาย ลู่วิ่งที่ 1 สีฟ้า
เด็กน้อยนักกีฬาเพิ่นวิ่งผลัดก่อนนะคะ
ลู่วิ่งที่ 2 สีส้ม
ทุกคนนะส้มกับสาวเดือนเนาะพี่น้องนะคะ ทุกคนค่ะ ฮะ
ลู่วิ่งที่ 2 สีส้มครับ
เลิกจากโมงนะฟ้านะปกติบ่ลูก
สตาฟช่วยดูหน่อยครับ สตาฟช่วยดูหน่อย ลู่วิ่งที่ 3สีม่วง
ยังบ่ทันได้กลับแม่จะเบิ่งกีฬาอยู่ ท่านได้กลับพี่น้องฟองฝ่ายนะคะลูกสาวว่าคือบ่ไปฮับน้องนุ้ยว่าซั่น
ลู่วิ่งที่ 4 สีชมพู
สาวเดือนบ่ทันได้กลับนะคะ ทุกคนรอเบิ่ง เพิ่นวิ่งผลัดก่อนจักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ร้อน สีม่วงมาเลย สีม่วงสีม่วงสีม่วง โอ้ยสีฟ้านำแล้ว
น้ำเงินนี่แหละที่บอกสำคัญอยู่ที่คนสุดท้ายนี่
เออไปแล้วขึ้นไปแล้ว
สำคัญอยู่ที่คนสุดท้ายนี่แหละ
เหรอ
ถ้าวิ่งเร็วมันก็เร็ว
ใช่เร็ว
มือแรกกับมือสุดท้าย
ใช่ใช่มือแรกไม่เท่าไหร่มือสุดท้ายกับมือใช่นี่แหละ
ตายแล้วเลิก
นี่แหละมือสุดท้ายน่าเห็นไหมเห็นไหมช้าแล้วเห็นไหมช้าแล้วเห็นไหม
แล้วแล้ว
ต้องเอาคนเก่งๆอยู่ท้าย
โน่นโน่นมือสุดท้าย
เออต้องเอาอยู่ท้ายคนเก่งอ่ะ
เอา
เพราะว่าจะเร็วไง น่าเร็วแล้วสีม่วงเริ่มเร็วแล้วเห็นไหมเห็นไหมเริ่มเร็วแล้วนะสีม่วงน่ะ
แล้ว
นี่เขาจัดคนถูกนะเขาเอาคนเร็วนี่นี่นี่ใช่ไหมนี่นี่เร็วๆสีม่วงม่วงม่วงเอาเร็ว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 ม่วงม่วงม่วงเร็วเร็วม่วงม่วงเด่นเลยม่วงเด่นเลยเพราะว่าเอาวิ่งวิ่งข้ามพัด ผิดใช่ไหม
ผิด
ผิดแล้วนะผิดแล้วนะ
แล้ว
ผิดกติกาแล้วนะ
กติกา
กติกาแล้ว
เอาสีน้ำเงินแล้ว น่าจะได้นะ
สีส้มเหรอ
สีน้ำเงินนี่แหละ
อ๋อน่าจะได้เอาลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยอ่ะนั่นน่ะสูสีแล้วเร็วน้ำเงิน โอ๊ยไปแล้วไปแล้วน้ำเงินไปแล้ว น้ำเงินน้ำเงินไปแล้ว น้ำเงินน้ำเงินไปแล้ว
มันสำคัญอยู่ลูก
เออ เห็นไหมเร็วเนาะ น้ำเงินน่ะ ทีแรกไม่ได้นะน้ำเงินนะพอทีหลังโอ้วิ่งลู่เลย
มันต้องไม้แรกกับไม้สุดท้ายสำคัญ
จบลูกให้จบเกมให้จบเกมให้จบเกม
เออเก่ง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  น้ำเงินเอาจนที่หนึ่งจนได้น้ำเงิน
มันสำคัญอยู่ที่มือไอ้ไม้แรกกับไม้สุดท้าย
สนุกนะสนุกนะ
เธอวิ่งด้วยเหรอ วิ่งด้วยเหรอ
สนุก เอาเสนอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะ
ได้วิ่งแล้ว
สวัสดีค่ะ